สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆ render ไฟล์ออกจากโปรแกรม After Effects เนี่ยแบบที่มันจะไม่มีพื้นหลังเลยนะครับ วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะครับ ไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะมาทำพวก transition อาจจะมาทำพวก animate ต่างๆในโปรแกรม After Effects เนี่ยแล้วเราไม่อยากให้ background สีดำๆเนี่ยติดไปด้วยนะครับเวลาเราจะ render อะไรออกมาเนี่ยมันก็จะติด background ใช่ไหมแต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆ render ไฟล์ออกจากโปรแกรม After Effects เนี่ยไปแบบที่มันจะไม่มีพื้นหลังนะครับก็ไปลองดูกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง render ไฟล์นี้ออกไปจากโปรแกรมนะครับก็คือไฟล์นี้ที่ผมทำเนี่ยมันไม่มีพื้นหลังนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาดูงานเราเนี่ยว่างานเราเนี่ยมันมี background จริงๆไหมหรือไอ้ background สีดำๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับงานเราเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับแสดงว่างานของเราเนี่ยมันไม่มี background จริงๆนะก็คืองานนี้ที่ผมทำมาเนี่ยมันไม่มี background ดำๆนะครับเราไม่ได้วางภาพอะไรที่มันเป็น background นะครับก็คือให้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ดูว่างานเราเนี่ยมันไม่มี background จริงๆนะ งานเรา pure ๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นโลโก้อันนี้นะของผมหรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมาทำ transition ของตัวเองจะมาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยในโปรแกรม After Effects เนี่ยเราไม่อยากให้มันมี background ติดไปด้วยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ render อย่างที่ผมจะสอนไปได้นะก็ให้เพื่อนๆมาที่ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยงานเราเนี่ยเราอยากจะให้มันสุดตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆลองเลื่อนเส้นมาว่างานเราสุดตรงไหนจะ transition จะอะไรของเพื่อนๆเนี่ยก็แล้วแต่นะเพื่อนๆก็เลื่อนเส้นมาอย่างของผมเนี่ยตรงเนี้ยมันสุดและสุดงานของผมก็ให้เพื่อนๆเอาเส้นตรงนี้มาไว้ที่สุดงานของเรานะผมก็จะเอาเส้นไว้ตรงนี้นะแล้วให้เพื่อนๆกด N ที่คีย์บอร์ดครับกด N ที่คีย์บอร์ดมันก็จะเป็นการเลือกแค่ช่วงของเราที่เราจะต้องการ render แค่นี้ออกไปนะนี่ครับมันเลือกช่วงให้เราแล้วนะเพื่อนๆกด N ที่คีย์บอร์ดนะพอกด N เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆกด Ctrl M นะครับกด Ctrl M เพื่อที่เราจะทำการ render มานะกด Ctrl M นะครับแต่ของผมกด Ctrl M ไม่ได้นะครับมันติดโปรแกรมอัดหน้าจออยู่นะครับไอตัวคีย์ลัดผมก็จะมาตรงนี้นะครับแล้วก็ add to render queue นะครับก็คือ Ctrl M นั่นเองนะครับกดไปเลยนะครับ Ctrl M แล้วก็ให้เพื่อนๆมาตั้งค่าตรงนี้นะครับกดตรง lossless ตรงนี้นะครับก็คือ output module เนี่ยกด lossless ตรงนี้แล้วก็ format เนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก AVI เป็น QuickTime นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญนะครับ Channel เปลี่ยนจาก RGB เป็น RGB บวก Alpha นะครับสำคัญนะครับตรงนี้มันจะคือทำให้มันโปร่งหรือไม่โปร่งก็คือตรงนี้เลยนะครับ RGB บวก Alpha นะครับแค่นี้นะครับสำคัญมากๆแล้วก็ตรง Audio เนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น Off ไปก็ได้ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่มีเสียงหรือของใครมีเสียงก็ on ไว้ก็ได้นะหรือ Auto เนี่ยมันก็น่าจะไม่มีเสียงของมันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามัน Auto มันน่าจะจับให้เราแต่ผมก็จะมากด Audio Output Off ไปก็ตั้งค่าแค่นี้เองนะที่สำคัญก็คือ Format Quick Time แล้วก็เปลี่ยน RGB บวก Alpha นะตรงนี้นะครับ2หัวข้อนี้นะสำคัญ Format กับ Channel นะแล้วก็กดโอเคไปเลยแล้วก็ตรงนี้ครับ Output to เนี่ยก็คือเลือกที่เก็บของเราเพื่อนๆจะเก็บไว้ไหนก็เลือกไปเลยผมไว้ที่ Desktop ก่อนแล้วกันก็ตั้งชื่อกด Save พอกด Save ตรงนี้เสร็จเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีคำว่า Render เนี่ยเพื่อนๆกดคำว่า Render เลยนะมุมนี้นะกดไปนี่ครับมันก็จะทำงานของมัน พอมันมีเสียงงี้ขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันเสร็จแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆไปดูไฟล์ของเรา ผมจะลองลากไฟล์เข้ามาในโปรแกรม Premiere Pro เพื่อเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่าไฟล์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไง ก็กด Import เข้ามาเลยนะครับ จาก Desktop เมื่อกี้นี้ตัวโลโก้ตัวนี้ก็ลองลากเข้ามาดูนะครับ วางมาปุ๊บ ลองเล่นดู นี่ แค่นี้ก็คือไม่มีพื้นหลังแล้วนะ อันนี้ก็คือ Color Matte ผมมาวางไว้ก่อนแล้วนะ แล้วก็ลองเอาโลโก้ที่ผม render ออกมาจาก After Effects เนี่ยมาลองวางให้เพื่อนๆดู นี่ครับ วิธีการทำคือการ Export ไฟล์ออกมาอย่างนี้เนี่ยมันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะใช้กับโปรแกรม Premiere Pro จริงๆเนี่ยมันก็สามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งคือการสร้างออกมาเป็นเทมเพลตครับ ไว้เดี๋ยวอนาคตนะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆแบบละเอียดเลยนะครับการสร้างเทมเพลตออกมาจาก After Effects เนี่ยแล้วเราจะสามารถมาใช้ใน Premiere Pro เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรกับโปรแกรม Premiere Pro โปรแกรม After Effects เนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ